สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ เทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้ นายธนากรทวีคูณ นายช่างโยธาชำนาญงาน ผู้ควบคุมงาน ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการก่อสร้าง รางระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณข้างบ้านนางนงตาสมัย หมู่ที่ หก ตำบลแม่ระมาด เมื่อวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกา นายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วย นางสาวจิรวรรณเนื่องวัง หัวหน้าสำนักปลัด ได้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ และผู้ที่เกี่ยวข้อง ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งร่วมประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับการจัดงานตากสินมหาราชานุสรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และภารกิจที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ระมาด ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นางสาวยุรานีนามกร ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ดำเนินกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาดดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียน วัดความดัน สอง สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิแผ่เมตตา เดินจงกรม สาม เล่าเรื่องประทับใจ คนละ ห้า นาที สองคน สี่ ทำกายบริหาร สิบ นาที และ ห้า จัดเตรียมงาน ซ้อมรำงานประเพณีลอยกระทง ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ร่วมกับโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ จังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม เพื่อแนะแนวการศึกษาต่อ ให้แก่เด็กพิการทางสายตา ในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่ร่วมกับพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุที่ขอรับเงินครอบครัวอุปถัมภ์จำนวนสองรายในเขตเทศบาล และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นายธนวัฒน์ กงภูธร นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด เป็นวิทยากรฝึกอบรมซ้อมแผนดับเพลิง และอพยพหนีไฟ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อม รองรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน เมื่อเกิดเหตุอัคคีภัย เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น สามารถระงับได้อย่างทันท่วงที ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด วันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกา นายอังกุล แก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม การแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านห้วยนกแล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางวรัญญากันจันทร์ สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมดังกล่าว ร่วมกับส่วนราชการ ผู้นำชุมชน คณะครูและนักเรียน ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านห้วยนกแลหมู่ที่สอง ตำบลแม่ระมาด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอาริรัตน์ กาญจนคงคา รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล พร้อมด้วย นางสาวอรสาสารวิชัย นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา และนางสาวพนิดาสิริยานันท์ ครูชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คณะครูและนักเรียน จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรตามโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด วันที่ สี่ถึงแปด พฤศจิกายน คณะครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้จัดกิจกรรมประเมินพัฒนาการเด็ก ตามมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้านของเด็กปฐมวัยได้แก่ หนึ่ง พัฒนาการด้านร่างกาย สอง พัฒนาการด้านสติปัญญา สาม พัฒนาการด้านอารมณ์ และ สี่ พัฒนาการด้านสังคม ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด วันที่ สี่ถึงแปด พฤศจิกายน นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการฉีดล้าง ทำความสะอาดถนน รางระบายน้ำ และส่งน้ำอุปโภคบริโภค ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก